โอเคครับ สวัสดีครับ ถ้ามองดีๆครับ วันนี้มันจะมีบรรยากาศที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ จากกล้องมุมสูงครับ ไปสู่กล้องมุมปกติธรรมดาธรรมดานะครับ ทำไมถึงบอกว่าต้องเลือกไอ้ฉากเนี้ยเป็นฉากหลัง ผมก็ไม่รู้ครับ มันดูเหมาะสมแบบวางกันดั้มดีสำหรับผมนะในนั้นอะจุกๆกันไปอะ โอเคนะครับ อย่างที่เราได้รู้กันนะครับว่า episode ก่อนอะเราอะได้ไป ดูตัวนี้กันแล้วใช่ไหมครับ ตอนนั้นก็ดูไอ้แผนไปนะผมว่าเสียงมันไม่ค่อยชัดนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูของ ประกอบเสร็จไหมยังไม่เสร็จครับ ประกอบได้ประมาณ8/10แบบไม่ประมาณ9/10แล้ว นะครับ นี่ครับ ก็มีอาวุธอยู่ด้านบนนู้นนะครับ บนนู้นอ่ะ บนนู้นกล่องอ่ะ ครับ ก็มีอาวุธอยู่ส่วนนะครับ ก็คือไอ้ขีดตรงนี้ มีหัวนกนะครับ ครับทำรายละเอียดได้สวยครับ สวยมาก ชอบอ่ะ ไลท์เลย โอเคแล้วช่องนี้ใช้เสียบไอ้นั้นนะครับเดี๋ยว นี่เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ใช้เสียบมันนั้น ครับ มุมมองด้านหลังนะครับ มีเทอร์โบให้ครับ จับแท่งสองแท่ง ปากของตัวนกนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ ครับ ฟังเสียงด้วย ดีมากเลย โอเคครับ ทีนี้เรามาดูส่วนอาวุธหรือโล่หรือพวกอะไรต่างๆ นานาก่อนนะครับ ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับ ว่าอาวุธพวกนี้ มี สี่อย่างมั้งไม่ผิดอะหลายอย่างเลย อยู่ในคู่มือประกอบ แต่ที่เป็นพวกปืนแบบปืนจับจับจริงๆนะ ไม่ใช่ปืนพวกปืนที่อยู่ที่หัว ไม่ใช่นะ พวกปืนอย่างนั้นอะมันจะมีสองอัน เป็นปืนบาซูก้ากับปืนสั้น ไม่สั้นหรอกก็ยาว ช่างเถอะผมไม่ค่อยถนัดเรื่องปืนเท่าไหร่ ผมก็ต่อกันพาอย่างเดียว ไม่เคย เรื่องปืนเรื่องปงเรื่องปืนอะไร ผมไม่ยุ่ง ผมยังเป็นเด็ก นะครับ โอเคครับ เรามาดูเลยนะครับ เอาปืนนะครับ ปืนมีอยู่สองอัน นะครับ ปืนมีอยู่สองอัน แล้วก็ อันอาจจะมีเสียงด้านๆนิดนึง โอเคนะครับ นี่คือปืนอันแรกครับ ปืนที่สวยมากนะครับ สวยมากจริงๆ แล้วก็อันนี้ปืนอาซูก้าชิ้นส่วนมันจะเยอะหน่อย นะครับ ถามว่ามันจะใส่ยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ แบบผมใส่อ่ะ ผมไม่ได้ใส่ในกล้องอ่ะ ผมใส่แบบในมือ มันเฉยๆ จะได้เห็นตอนใส่เสร็จครับ สักครู่นะครับ โอเคครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวขอพูดคุยเล่นๆนะครับ กันดั้มบิลไฟเตอร์สไตล์ได้จบไปแล้วนะครับ ถามว่ามันจบยังไงจบแบบไม่รู้อะไรเลยผมว่าภาคบิลไฟเตอร์มันยังดูดีกว่านี้นะครับ จบแบบสวยงามบิลไฟเตอร์ลาจากกันนั้น เซไคก็โอ้โหผมไอภาคบิลไฟเตอร์นะครับเซไคผมมาแบบคามิคิเบอร์นิ่งโอ้โหเทระเบิด มันแปลกนะผมว่าไคเบอร์นิ่งอาจจะโหดกว่ามั้ง มันก็เหมือนกับ Star Build Strike Cosmos นะไม่มีใครรู้พลังที่แท้จริงของ Build Strike Cosmos ไม่มีใครรู้จริงๆครับของ Star Build Strike Cosmos โมเดลของ Cosmos ก็ไม่มีนะครับพูดว่าเป็น MSV มันก็ไม่ใช่นะครับผมไปสู่ Variation นะครับ บางคนก็ถามกันมานะครับว่า ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกของภาคของ Hi-nu Wave เนี่ย มันหาดูได้เหรอ มัน ผมรู้นะภาคนี้ครับ มันอะ เป็นแค่นั้นเป็นแค่หนังสือสมัยที่เมจินเรียนอยู่ที่กันพลาคาเดมี่ครับก็คือคนรุ่นพี่ยูกิที่เซคุงเรียกบ่อยๆนะครับ ยูกิทาซึยะ หรือเมจินคาวางูจินะครับ แล้วก็ บิลไฟเตอร์ไทก็มีอย่างนึงก็คือลูคัส เนมิซิส บางคนถามว่าไอ้ลูคัสนี่เป็นใครทำไมอยู่ๆมันดังได้ บางคนก็เลยทำมันล้อเลียนขึ้นมา ไม่ทราบว่าใครดูกันหรือเปล่าตอนบิลไฟเตอร์ ตอนนั้น ตอนที่ไอล่าสู้กับเดจิแล้วก็เซนะครับ ตอนนั้นก่อนที่หลังจากที่ไอบาร่าซัดเอ็มบอดี้ทิ้งไปครับ ไอบาร่าก็พูดทางหน้าจอกับคุณตาคนนั้นและหนูคนนั้นว่า ถ้าอยากได้แชมป์นักก็มาสู้เอง หลังจากนั้นลูคัสเนมิซิสก็เก่งกันพาแบทเทิลมาก จนกลายเป็นลูคัสเนมิซิสที่แพ้กันคาอะคาเดมี่อย่างแปลกประหลาด นะครับ ครับนี่คือโฉมหน้าใส่ปืนนะครับ ลูคัสเนเมซิสก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแปลกอยู่แล้วนะครับ ใช้ปืนค้ำได้ด้วยนะครับ เอ้ครับเรามาดูส่วนอื่นนะครับ เอาดูนี่แล้วกัน มันคล้ายๆกับของชิกิอ่ะของเฮียคุชิกิคล้ายๆเลย จะใส่อีกใส่ให้ดู ไม่ใส่แป๊บเดียวครับไม่นานเหมือนปืนหรอก ครับ นี่ครับ เสียงรบกวนนะครับพอดีว่ามีน้องสาวครับไม่เป็นไรนะครับ ครับ สวยไหม สวยนะครับถ้าเกิดมันมีปีกนะครับโอเคแล้วมาดูรายละเอียดปีกกันครับ ปีกนี่มันเป็นรายละเอียดที่สวยมาก รักๆอย่าง นี่ปีกนะครับ แล้วมันจะมีอันนึงนะครับที่แยกออกมาได้ เสียงค่อนข้างจะน่ารำคาญหน่อยนะครับ นี่ครับสามารถยิงได้ มันก็ต้องใช้กับอะไรสักอย่างที่ต้องซื้อเพิ่มอีกนะครับ โอเคครับ ยังไม่จบมันยังไม่จบนะ ยังไม่จบแค่นี้มันยังไม่จบหรอกรายการผมมัน คงไม่จบง่ายๆขนาดนั้นหรอกนะครับ ไหนๆตอนนี้ก็อุตส่าห์มีโอกาสอัดคลิปทั้งทีแล้ว ถ้าเกิดจะอัดหน่อยก็ต้องอัดให้มันนานๆไปเลยนะครับไม่นานขนาด23นาทีพวกนี้ครับ ประมาณไม่เกิน10นาทีนะครับแต่ก็ต้องมากกว่า5นาทีเพราะช่วงนี้ก็มีงานเยอะใช้ได้นะครับ ถึงจะเป็นนักเรียนก็เถอะไม่ใช่คนที่ทำงานนะครับ ก็นักเรียนเขาก็งานเยอะนะช่วงปิดเทอมไม่ต้องไปเรียนพิเศษอะไรอีก นะครับ โอเคครับน้องผมกำลังฝึกเขียนนะครับ โอเคน้องผมก็ชอบต่อคนอื่นแย่คนอื่นเยี่ยมนะครับ ไม่เด็กๆแล้วครับใครๆก็อยากชนะกันเนาะ คงไม่มีใครอยากแพ้หรอก
ลากขึ้นตรงๆเลยตรงๆเลยตรงๆถึงเส้นแล้วก็โค้ง เห็นไหม ดื้อจังเลยดูฟ้าใสดูฟ้าใสนะฟ้าใสจะทำยังไง นะ
สวยเนาะ โอ้ย เอวงอ ชึบ โอเคครับ นี่ก็จะคือ10 นาทีแล้วอีก1 นาทีก็คือ10 นาทีแล้ว โอเคครับ ทีนี้ต้องขอแถลงเรื่องรายการใหม่ที่ผมกำลังจะสร้างนะครับ มี2รายการครับ คือ ชวนดูกันพลาครับ ชวนดูกันพลาเป็นยังไงครับ ก็คือ จะเป็นกันพลาตัวเก่าๆที่ผมเคยต่อมาตอนนั้นผมยังไม่ได้ลงคลิปอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมจะมาให้ดูกันในรายการนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มต่อใหม่ๆจนถึงตอนนี้นะครับ รายการที่2ครับ SD ชวนต่อครับ รายการนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมจะต่อ SD ให้ดูกันแบบสดๆนะครับ มันต่อง่ายนะครับ แล้วก็ครับฝากกดไลค์แฟนเพจของผมด้วยนะครับ My กันพารีวิวนะครับ คลิปนี้ถ้าชอบนะครับ กด Subscribe นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนตอบกันพากันเยอะๆนะครับ
เก่งเก่งตัวนี้เก่ง
มันสนุกนะเซียเคยกล่าวเอาไว้ ครับ ทีนี้ก็ คลิปต่อไปจะออกวันไหนผมก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นตอนที่ผมมีเวลาว่างอีกครั้งนะครับ ทีนี้ก็ ขอกล่าวนะครับ ไม่มีกล่าวแล้วหรอก คลิปต่อไปที่ผมจะรีวิวก็คือกันดั้มเอ็กมาโอกันดั้มตัวแรกของผม เตรียมตัวชมให้พร้อมกันนะครับ ขอบคุณครับ